สวัสดีค่ะ เก๋เดอะฟีนิกซ์นะคะ วันนี้มาส่งมอบรถนะคะ คันสวยๆอยู่ข้างหลังค่ะ ที่จังหวัดมหาสารคามกันนะคะ เป็นรถดัมเกษตรแม่ลูกนะคะ เห็นด้านหลังไหมคะ วันนี้มาไกลเลยค่ะ จากเหนือมาอีสานเลยค่ะ มาเยือน ภาคอีสานแล้วนะคะ ลูกค้าท่านนี้เป็นลูกค้าเก่าฟีนิกซ์นะคะ ออกมา3พ่วงแล้วค่ะ ซื้อกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ แล้วก็ท่านลูกค้าก็ใจดีบอกต่อด้วยว่ารถฟีนิกซ์ใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ คนขายดูแลดีไหม <laughs> พูดลิ้นพันอีกแล้ว <laughs> นี่นะคะ แดดเช้าก็จะสว่างจ้าๆนิดนึง เมื่อสักครู่ต้องขอประทานโทษด้วยค่ะ กล้องอาจจะมีปัญหาอาจจะมัวอาจจะดูไม่ชัดเจนค่ะ แต่ตอนนี้โอเคแล้ว สวยละ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูสเปครถกันนะคะว่าหน้าตาสเปครถจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องนิดนึง นี่นะคะ สเปคดำข้อเกษตรนะคะ บรรทุกได้30บวกนะคะ หักสัมภาระแล้ว ตัวแม่ยาว6เมตร20สูง2เมตร20นะคะ ตัวลูกยาว6เมตร8สูง2เมตร20ค่ะ แต่งหัวนะคะ แต่งหัวเต็มค่ะ นะคะ แล้วก็ ทำสีแลบลายแม่ลูกนะคะ บังโคลนเลดล้อชุบโครเมียมค่ะ กาดเลดกาดนี่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ สามารถจดทะเบียนได้เลย นะคะ ตามกฎหมายใหม่ค่ะ กระบอกดัมเราจะใช้ของชิเมว่านะคะ เพลาจะใช้ของแมกนัมนะคะ ชุดช่วงล่างจะเป็นของเทนนะคะ <laughs> เด็กส่งรถ เด็กส่งรถ น้องซีอย่าปีนครับ รถมาวิ่งมากลางคืนอาจจะโดนฝนโดนลมโดนฝุ่นนิดนึงนะคะ <laughs> มากับฝนค่ะ รถมากับสายฝนมาแบบเย็นสบายชุ่มฉ่ำเลยค่ะ แดดยามเช้านี่มันสวยจังเลย สวัสดียามเช้าอีกครั้งนะคะ เก๋เดอะฟีนิกซ์ค่ะ ตื่นกันหรือยังคะ ตื่นกันหรือยังเอ่ย
ยังไม่ได้อีก ก็ดูคนงามดูคนสวยนี่ไป
<laughs> ขอบพระคุณค่ะ
ของร้านรถเด่น นี่เขารถมาส่ง
ค่ะนี่ท่านลูกค้าทางลูกค้ากำลังนั่งรอเลิก น้องซีลงครับไม่ปีนน้องซีลง ไม่ปีน
ยกดำโชว์ดีกว่ามั้งอย่างละครึ่งละครึ่งหน่อย
ได้
โชว์อย่างเงี้ย บอกน้องยกดำโชว์หน่อยเนี่ย
เดี๋ยวพี่เขายกดำให้ดู น้องซีไม่เอาไม่เอาไม่เอา น้องซีออก เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ยกดำ ขึ้นนะคะ นี่ค่ะ กระบะดำ น้องซีอ่ะ นี่ ดำตัวแม่ดำตัวลูก นี่นะคะ โอเค นี่ค่ะ กระบอกดำเราจะใช้ของชิเมว่านะคะ นี่นะคะกระบอกดำชิเมว่านะคะ207ค่ะ ตัวนี้สเปคตัวนี้แบกได้เลยนะคะ นี่ค่ะด้านใต้กระบะเรา
คราวนี้ละปีนไม่ได้เลย
นี่ครับ ด้านท้ายฝาท้ายจะเป็นแบบ2ตอนนะคะ ฝาข้างเปิดได้ค่ะคอกรั้วเชื่อมตายนะคะกระบะจะเป็นเหล็กล้วนนะคะ
ลูกค้ามีเยอะครับ
นี่เพลาจะเป็นของแมกนัมนะคะ
วิ่งของมาลง
นี่นะคะ
แล้วก็ขากลับ
ชุดช่วงล่างจะเป็นของเทน
ทำไมไม่ใช้ถุง
นะคะชุดช่วงล่างจะเป็นของเทนนะคะ แสงจะมืดๆนิดนึง ที่ข้อแบตเตอรี่เราค่ะเราใส่สแตนเลสให้เลยนะคะเงาแวบไหมคะเนี่ย เงาแวบไหมคะ ไฟถอยเราก็จะเป็น LED ให้นะคะไฟถอยเราก็จะทำเป็น LED ให้ค่ะ ทักทายกันมาได้นะคะเช้าๆตื่นกันหรือยังเอ่ย ตื่นกันหรือยังเอ่ย มาดูด้านข้างค่ะด้านข้าง มาดูด้านข้างซ้ายฝากัน ด้านหน้าก็จะเป็นกันชง โทษทีค่ะ <laughs> ลิ้นพันด้านหน้าก็จะเป็นกันชนสแตนเลสนะคะ เนี่ยนะคะ นี่นะคะ เราดูกันเต็มเต็มคัน เราดูกันเต็มเต็มคันเนาะ ขอหัวใจหน่อยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นดำข้อเกษตรนะคะ ข้อเกษตรเหล็กแม่ลูกนะคะ สเปค 30 บวกค่ะ หักสัมภาระแล้วนะคะ เรามาทบทวนสเปคกันอีกรอบนะคะ ตัวแม่ยาว6เมตร20สูง2เมตร20นะคะ ตัวลูกยาว6เมตร8สูง2เมตร20ค่ะ หักสัมภาระแล้วได้ 30 บวกนะคะ จะเป็นเหล็กล้วนค่ะ ฝาข้างเปิดได้ ฝาท้าย2ตอนค่ะ กระบอกดำจะใช้ของชิเมว่านะคะ207นะคะชิเมว่า207ทั้งแม่และลูกเลยนะคะ อันนี้ค่ะ จะเป็นชิเมว่านะคะ เพลาเราจะใช้ของแมกนัมนะคะ เพลาจะเป็นของแมกนัมค่ะ นี่นะคะเราดูกันชัดๆเป็นของแมกนัมนะคะ ชุดช่วงล่างจะเป็นของเทนนะคะอันนี้จะเป็นของเทนนะคะของเทนนะคะ ลำโพงที่ KTK ค่ะลำโพง KTK ค่ะ
ถามหนูเรื่องนี้เลยแต่คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหา
นะคะ
ก่อการเรานั่นแหละแต่ว่าเรา
อันนี้ตัวลูกค่ะกระบอกลำตัวลูก
เราก็คือหน้าที่
นี่หมายเลข 74ค่ะพรุ่งนี้ออกอะไรเอ่ยนี่65อีกแล้ว
ใช่
65อีกแล้ว6595หายากมาก ป้า65อีกแล้วหายากมาก <laughs> หางเนี่ยเลขหางเนี่ย ชัดสี่หางอ่ะ65 <laughs> อันนี้เด็กมาเด็กฝึกหัด
ได้แต่เลขกุญแจ
เซลฝึกหัด
เลขกุญแจดันเหมือนกับเลขรถคันนั้นด้วย80425 804หนูตามตลอด ไม่เคยออก บอ
นี่ค่ะลูกค้าค่ะ
ประเทศหยังหนูเศร้าเนี่ย
นายปีติดมือ
นี่นะคะฝาท้าย2ตอนค่ะเรามาดูด้านท้ายรถกัน ฝาท้าย2ตอน
ทางเรือนเอา
สวยไหมคะ
จะตั้งเรือน
ค่ะตอนนี้กลับมาดูไฟขายก่อน <laughs> เดี๋ยวลืมหน้าไฟขาย เช้าหน้าไฟขายก็จะบวมๆหน่อยนะคะ <laughs> เพิ่งตื่นเหมือนกันค่ะ <laughs> เพิ่งตื่นเหมือนกัน เดี๋ยวก็จะใกล้ถึงเลิกไหว้รถแล้วนะคะ ใกล้แล้ว สอบถามกันมาได้ค่ะ สอบถามกันมาได้ค่ะ ตรงไหนตอบไม่ทันเดี๋ยวขออนุญาตตอบกลับทีหลังนะคะ เก๋ขออนุญาตตอบกลับทีหลังนะคะ ตอนนี้อยู่มหาสารคามค่ะ ตอนนี้อยู่มหาสารคามค่ะ รถต่อมาจากนครสวรรค์นะคะ เป็นอู่ต่อเดอะฟีนิกซ์นะคะ บริษัทเดอะฟีนิกซ์999 Assembly นะคะ ตั้งอยู่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ อยู่เส้นเลี่ยงเมืองค่ะ เส้นที่จะออกไปเส้นกำแพงเพชรนะคะ ติดต่อฝ่ายขายได้ทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ TikTok นะคะ Instagram นะคะ Line นะคะ ขึ้นว่าเก๋เดอะฟีนิกซ์ค่ะ KE_ นะคะ TPX ค่ะ Facebook Line ก็เก๋เดอะฟีนิกซ์นะคะ ภาษาไทย ทักทายกันมาได้ค่ะ ค่าดองไม่แพงค่ะ ค่าดองไม่แพงค่ะ 2 ก้อนค่ะ 2 ก้อน ใช้เงินออกรถ2 ก้อนค่ะ 2 ก้อน เบ็ดเสร็จจบทุกอย่างค่ะ 2 ก้อน ทักมาได้ค่ะ พูดจริงค่ะ ไม่ได้พูดบ้าน้ำลายค่ะ พูดจริงทำจริงและได้จริงค่ะ ก็ขายมาเยอะแล้วเนาะ ขายมาจนปูนนี้แล้ว <laughs> เนี่ยค่ะ ก่อนที่เราจะลาไลฟ์นะคะ เดี๋ยวพาส่งดู โฉมงามคันนี้หน่อย โฉมงานคันนี้ ขอให้แม่เฮงๆ แม่ปังๆนะคะ แม่เฮงๆ แม่ปังๆค่ะ มาขนความรวยนะคะ ขนเงิน ขนทอง ขนความรวย ขนความเจริญนะคะ เข้าบ้านนี้นะคะ แม่จ๋า
เถ้าแก่น้อย แล้วก็จะเป็น
เดอะฟีนิกซ์นะคะ 999 Assembly นะคะ เป็นอู่ต่อรถบรรทุกรถเทรลเลอร์ รถดัมนะคะ รถ พิเศษนะคะ ทักทายกันมาได้นะคะ ทักทายกันมาได้นะคะ สเปคนี้กึ่งแบกกึ่งคุมนะคะ บรรทุกได้หลายหน้างานนะคะ ไม่ว่าจะเป็น มันข้าวโพดนะคะ มันเส้นมันหัวนะคะ ไม้ท่อนนะคะ ไม้สับไม้ท่อน ไม้ชิป นะคะ อ้อย นะคะ ได้หมดค่ะ หรือจะบรรทุกพวกปูน พวก ของบิ๊กแบกก็ได้อยู่ค่ะ ยิ่งแดดยิ่งส่องยิ่งสวยค่ะ ขนาดมากับฝนนะคะเนี่ย <laughs> มากับฝนนะเนี่ย ถ้าล้างขี้ฝุ่นออกจะเงาฟุบเลย อันนี้ ฝุ่นมากับฝน ขึ้นลงเขามาจากนครสวรรค์ค่ะ ฝนตกทั้งคืนเลย พนักงานบอกฝนตกทั้งคืนเลยพี่ เช็ดมาอย่างเงา <laughs> คุยกันได้ค่ะ ทักทายกันได้นะคะ
อันนี้งวดกี่บาท 89,000นี้ไม่ได้ถามว่าเขารวมแบบกี่เปอร์เซ็นต์หรือยัง
รถใหม่รถใหม่
ถ้าคันนี้เขาชอบรวมมาทีหลัง
รถใหม่แบบไหน
ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวต้องขออนุญาตจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวท่านลูกค้าจะทำการไหว้รถแล้วค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะกลับมาทักทายกันอีกครั้งนะคะ ต้องขอฝากบริษัทเดอะฟีนิกซ์ไว้ในอ้อมกอดของ ท่านด้วยนะคะ ถ้าท่านทุกท่านท่านไหนอยากสนใจออกรถนะคะ ทักทายเก๋เดอะฟีนิกซ์มาได้นะคะ หรือเซลล์ท่านใดก็ได้ที่เป็นเซลล์เดอะฟีนิกซ์นะคะ สามารถทักมาได้ค่ะ แล้วก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมในโรงงานได้นะคะ เราเป็นโรงงานเปิดค่ะ ยินดีเปิดข้อมูลให้ลูกค้าท่านที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อเข้ามาเยี่ยมชมโรงงานได้ เข้ามาเยี่ยมชมรายผลิตของบริษัทเดอะฟีนิกซ์ได้ว่าเราได้พัฒนาไปถึงขั้นไหนแล้ว ตอนนี้เราก็ทำมา 8 ปีแล้วเนอะ 8-9 ปีแล้วนะเดอะฟีนิกซ์ตอนนี้ จะใกล้ครบ 10 ขวบแล้วค่ะ จะครบ 10 ขวบแล้ว นะคะ เก๋ก็อยู่กับฟีนิกซ์มาประมาณ 8 ปีแล้วตอนนี้นะคะ ตอนนี้ ก็คือเท่ากับอายุน้องเชลซีเลย <laughs> น้องเชลซีกี่ขวบก็อยู่กับฟีนิกซ์เท่านั้นแหละค่ะ <laughs> ก็อยู่กันยาวๆไปค่ะ ดูแลกันไปค่ะ นะคะ เดอะฟีนิกซ์เป็นบริษัทต่อรถนะคะ เป็นบริษัทต่อรถบรรทุกนะคะ รถพิเศษ รถเทรลเลอร์นะคะ สามารถทักทายกันมาได้นะคะเดอะฟีนิกซ์ตั้งอยู่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ อยู่เส้นเลี่ยงเมืองค่ะ เส้นที่ถ้ามาจากกรุงเทพก็จะอยู่เส้นเลี่ยงเมืองที่จะออกไปทางกำแพงเพชรนะคะ ตั้งอยู่สง่าอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ ป้ายเบลเลอร์เลยค่ะ ป้ายชื่อบริษัทเดอะฟีนิกซ์สูงเบลเลอร์เลยค่ะ สังเกตง่ายๆค่ะ ติดถนนใหญ่เลยนะคะ เข้าไปเยี่ยมชมโรงงานได้นะคะ เข้าไปดูลายผลิตได้ เพราะว่าตอนนี้เดอะฟีนิกซ์นะคะ เราได้พัฒนาลายผลิตเราค่อนข้างเยอะค่ะ ก็คือกระบะตัวแม่ตัวลูกนะคะ เราขึ้นด้วยระบบจิกนะคะ เพลาเราก็ติดตั้งด้วยระบบจิกค่ะ ก็คือการ น้ำหนักเนี่ยจะไม่เหวี่ยงกันนะคะ กระบะน้ำหนักจะไล่ๆกันนะคะ เหวี่ยงน้ำหนักเหวี่ยงกันไม่เยอะนะคะ เพราะขึ้นด้วยระบบจิกนะคะ การผิดพลาดจะมีค่อนข้างน้อยค่ะ ถามว่ามีผิดพลาดไหม มันก็ต้องมีค่ะ มันไม่ใช่ว่ามันจะต้องถูกเสมอไป มันก็ต้องมีผิดพลาดบ้าง แต่ว่ามันก็จะมีน้อยลงนะคะ เราก็จะพยายามพัฒนาสินค้า product เราให้พัฒนาขึ้นไปยิ่งขึ้นขึ้นนะคะ ตรงส่วนไหนที่อยากให้เราพัฒนาก็แจ้งมาได้นะคะ เข้ามาพูดคุยกันได้ เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ค่ะ ตรงส่วนนี้ค่ะ เข้ามาได้เลยนะคะ ตอนนี้เราต่อรถประมาณ 30-45 วันนะคะ ตอนนี้ต่อรถประมาณ 30-45 วันค่ะ ถ้ารถคันไหนที่แต่งค่อนข้างเยอะนะคะทำสีแล้วก็เพ้นทั้งพ่วงเลยก็ขอ 60 วันนะคะ ถ้ารถไม่แต่งนะคะ เป็นสีขาวล้วนไม่แต่งก็ 30 วันก็เสร็จแล้วค่ะ ถ้ารถแต่งนิดหน่อยนะคะ ก็ประมาณ 45 วันนะคะ <laughs> ไปขายหน้าบวมจังอะ <laughs> ก็ฝากเดอะฟีนิกซ์ไว้ด้วยนะคะ ฝากเดอะฟีนิกซ์ไว้ด้วยว่า อาจจะโดนใจท่านใดท่านหนึ่งก็ได้นะคะ ลองแวะทักทายมานะคะ ลองเข้ามาสัมผัสเดอะฟีนิกซ์ดูว่าการเข้ามาอยู่ในครอบครัวเดอะฟีนิกซ์น่ะดูแลเป็นยังไงนะคะ ถ้าพูดไปก็เหมือนจะเข้าข้างตัวเองค่ะ ต้องมาลองดูก่อนนะคะ ต้องได้มาลองดูก่อนว่า เดอะฟีนิกซ์เป็นแบบไหน การบริการเป็นแบบไหนนะคะ ผลงานเป็นแบบไหนนะคะทำได้จริงตามที่พูดไหม รับผิดชอบงานตามที่พูดไหมนะคะ ต้องลองค่ะ เดอะฟีนิกซ์นะคะ TPX ค่ะ <laughs> บายบายค่ะ บ๊ายบาย ขออนุญาตจบไลฟ์แค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ